ครับวันนี้เราอยู่รายการแชมป์อยากอวดนะครับ วันนี้เราจะพามาแคมเปญใหม่ของร้าน Red Sun เป็นบุฟเฟ่อาหารเกาหลีนะครับ นี่ราคามีตามนี้เลย มีแบบบุฟเฟ่ปกติ แล้วก็เป็นชีสแล้วก็อันนี้เป็นคล้ายๆซีฟู้ดของเกาหลีเขา เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยปะ เราก็เข้ามาอยู่ในร้าน Red Sun กันแล้วนะตอนวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วย
อ่า
เป็นน้องชายของพี่ป้อมสุดที่เลิฟของเราเอง น้องฟุกนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟุกนะครับจากช่องศิวรุนะครับวันนี้เป็นแขกรับเชิญ
ฝั่งนี้
ขึ้นให้เองนะเขาบอกเองนะขึ้นมาด้วยนะ
ขึ้นเอา ไม่นึกถึงใจคนตัดเลย
ยากอีกแล้วยากคนตัดอีกแล้ว
ไม่ยากไม่ยากหรอกโอ้ยมีคนตัดสบายมาก
โอเค งั้นวันนี้เราก็สั่งอะไรก็ได้จะให้ขึ้นตรงไหนก็ได้
ใช่ปิ้ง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 เอ้ย
ถูกไหม โอเคงั้นธันวาได้ดูคลิปเนี้ย
โอ้
ได้ดูธันวาเลยทีเดียว
ไม่ขนาดนั้นแต่วันนี้เรามากินอะไรกันวันนี้
โอเค ตอนนี้เราอยู่ใน Red Sun แล้วแล้วก็เราทำการสั่งอาหารไปแล้วตอนนี้
อ่า อ่า Red Sun นี่เป็นร้านไหนร้าน อาหารอะไรเกาหลีใช่ไหม
เป็นอาหารเกาหลีใช่ส่วนใหญ่ก็คือแต่ว่าที่เรามากินวันนี้ก็คือจะเป็นบุฟเฟ่ต์เรากินราคาเท่าไหร่พี่ปุ่นได้บอกเขาไปหรือยัง
อ๋อ อ่า วันนี้เรามากินราคานี้449บวกบวก
อ่า
อ่า
ก็คือ449เนี่ยก็คือจะได้ทั้งหน้านี้ด้วยเมนูหน้านี้ด้วยแล้วก็หน้านี้ไปด้วยก็คือสั่งเลือ่กได้ทั้งหมดเลย
อ่า ใช ใช่
แต่ว่าราคาทั้งหมดเนี่ยยังไม่รวมน้ำแต่ว่าเขาจะมีน้ำบุฟเฟ่ต์ก็คือราคา
อืม
39 บาท
อ่า
นี่เดี๋ยวให้ดูน้ำบุฟเฟ่ต์อีกทีหนึ่ง
วันนี้ บุฟเฟ่อยู่ตรงนี้นี่
นี่บุฟเฟ่ต์อยู่ตรงนี้ refill เป็น39 บาท
อ่า
จะมีชาเขียวร้อนชาเขียวเย็นโค้กโค้กซีโร่สไปซ์ประมาณนี้
แอลกอฮอล์ก็มีนะครับ
อ่า
สำหรับคนที่แบบว่าติดซีรีส์มาแล้วก็กึ่มกึ่มกิน
เออเป็นโซจูซะหน่อยเบา
โซจู แต่โซจูบอมไม่มีนะครับ มีแค่โซจูธรรมดาเป็น กึบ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  แล้วเดี๋ยวเรา ไปดูรายอาหารกันว่ามีอาหารอะไรบ้างที่เราสั่งมา
ๆอ่า โอเค
โอเคครับผม นี่อาหารก็เริ่มมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วเราสั่งซอสเป็นสองหม้อนะเป็นอันนี้เป็น
ใช่สอง
หม้อของอันนี้รสชาติอะไรนะฟุก
เป็นน้ำซุปจาจังครับ
อ่า
อันนี้นะสีดำๆแบบนี้
สีดำๆจางๆแล้ว
แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำซุป original ของเขา
อ่า
แต่ว่าจริงๆอ่ะเซต499เขาจะมีอีกน้ำซุปนึงก็คือซุปต้มยำแต่ว่าวันนี้เรามาแล้วเราพลาดมันหมดพอดีเราก็เลยสั่งสองน้ำซุปนี้มา
ใช่ เสียดายเสียดายไว้รอบหน้า อ่า อันเนี้ยมันเป็นอันนี้มันเป็นเซต
อ่ะ
starter เขานะคือมาถึงไม่ต้องสั่งก็คือมีอันนี้มาให้เลย
ใช่ แล้วเขาก็จะบอกว่ามีมาม่ามีต๊อกมีเส้นอะไรอย่างงี้ให้อยู่แล้ว
อ่าใช่ไม่ต้องสั่งยังไม่ต้องสั่งเส้นเพิ่มมีเส้นให้แล้วเรียบร้อยโอเค
ใช่ เราลองเลยไหมพี่ปุ่น
ไปเรามาลองกันดีกว่า
มา ลองอันนี้ก่อน
โอเค
ลองเส้นก่อนกันฟุกขอลองน้ำซุปก่อน
โอเคพี่ขอลอง เป็นนี่แล้วกันพี่เป็นคนดีขอแบบปลาสวรรค์นะ อืม อืม
หอม
ร้อน
โอเค
อร่อยอร่อยอร่อย
อ๋อแต่น้ำซุปเนี่ยหอมกินเข้าไปเนี่ยหอม
อืม อืมเดี๋ยวขอลองขอลองขอลอง
แต่ว่ารสเขาจะไม่จัดมากนะ เป็นไง
เข้มข้นนะ ซอสแบบเหมือนเรากินน้ำซุปผสมซอสอะประมาณนั้น
อืม แต่คือแบบว่ารสไม่ได้จัดมากแบบกินได้เรื่อยๆเพราะว่าเขาทำมาให้มันเป็นน้ำซุปไม่ได้เป็นซอสเหมือนจาจังที่เรากินคลุกกับเส้นแบบนั้นอันนั้นเขาจะทำมาเข้มข้น
อ่า เรา อืม เราจะกินแต่น้ำซุปไม่ได้นะฟุกนะเราเดี๋ยวมัน <laughs> มันจะอิ่มนะ
อ๋อเพลินสามช้อนแล้ว
เอาโอเค เราต้องกินอย่างอื่นด้วยนะ
ลองอ่ะลองขอลองต๊อกเขาหน่อยเพราะว่าที่นี่เขาบอกว่าต๊อกขึ้นชื่อจริงๆ
อ่าต๊อกชื่อ
แต่ว่าอันไหนคือต๊อก
อันนี้พี่รู้พี่จบมาจากกรุงโซลตอนที่เรียนไม่ใช่แล้วไม่ทักกันเลยเอาใหม่เอาใหม่อันนี้นี่ต๊อกอันนี้ต๊อกนะโอเคเป็นแท่งๆงี้
อ่าโอเค โอเค มันแต่ว่าที่เราสั่งไปอะมันมีต๊อกหลายแบบมากที่เนี้ยคือมีต๊อกเยอะมากมีทั้งต๊อกมันม่วงต๊อกฟักทองอะไรแบบนี้
อ่า อ่า อันนี้ต๊อกบกกี้ต๊อกบกกี้อ่า
อันนี้ก็น่าจะต๊อกแล้วก็เป็นต๊อกชีสไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
เอาไมค์เข้าไปใกล้ๆเป็น ASMR เร็ว
อืม อืมก็ จะจบไว้ที่ได้อย่างเดียวเลย เหนียวนะเหนียวนุ่มเหนียวนุ่ม นี่เรามาลองไก่ทอด Red Sun ครับไก่ทอด
อ่า
Red Sun
คั่นด้วยของทอดสักหน่อยเพื่อจะมาซุปอันนี้ต่อ
ไก่ทอด Red Sun นะครับ
อืมเสียงเป็นไงอ่ะ
อืม
ขอชิมต๊อกก่อน
นี่แหละ นี่แหละไก่ทอด
อะไรอ๋อข้างบนมีอะไร
ข้างบนมีไก่ทอด
อ๋อ
ไก่ทอดอร่อยมาก กรอบกรอบนอกนุ่มใน มีจุยซี่นิดหน่อย
อืม
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่
อ๋อ
อันนี้เป็น
ตอนที่หม้อนี้เป็นซุป original
เป็นแบบของ original ของทางร้านเลย
ได้
อ่า มี
รอบนี้ขอชิมเส้นก่อนซะหน่อย
ขอเป็นนี่แล้วกันขอเป็นลูกชิ้น แล้วก็ dip ชีสนิดนึง ว้าวนี่ เป็นลูกชิ้น dip ชีสนะครับ
อืมเป็นไง ร้อนเหมือนเดิม
ร้อน ดูเส้นดูเส้น
<laughs> ตื่นเต้นกลัวร้อนกลัวร้อน
อืม
อืม
เป็นไงยังไม่ได้ชิมน้ำเลย
อร่อยเส้นหนึบมาก
เส้นหนึบมากใช่ไหม
อ่า
อันนี้เป็นเส้นบุกนะอันนี้ไม่ใช่เป็นเส้นมาม่าแบบหม้อที่แล้วนะ ลองชิมน้ำชิมน้ำ อืม อันนี้ออกแนวกิมจินะใช่ไหมใช่ไหมเป็นน้ำ original เขา
ใช่ ก็คือเป็นซุป original เขาคล้ายๆแบบซุปกิมจิรสชาติอร่อยเหมือนกัน
มาเรามาถึงไฮไลท์ของร้าน Red Sun เลย
ต่อที่สายข้าวซะหน่อย
อันนี้เป็นข้าวสามสี Red Sun นะชื่อก็แบบว่ากินขาดแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาลองทีละสีเลยไหมหรือว่าจะลองคลุกรวมกันเลย
เราลองทีละอย่างก่อนดีกว่า
โอเค
โอเคมาลองอันไหนก่อน
อันนี้ก็เป็นหน้ากุ้งไข่กุ้ง
แล้วก็ชีส
อะไรเป็นชีสโอเค เราลองที่กุ้งก่อนแล้วกัน
โอเค ต้องรีบกินตอนที่เขากำลังมาร้อนๆแบบนี้เลย
นี่ร้อนๆเลยนะ อันนี้จะแบบเข้มข้นเลยนะแล้วแบบตัดกับน้ำซุปนะ
อืม อันนี้จะมีรสชาติเค็มของชีสขึ้นมานิดนึง
ใช่ แล้วพอตัดกับน้ำซุปที่แบบเผ็ดๆอ่อนๆสดชื่น
อืม โล่ง
โล่งใช่อร่อยเลย
อร่อยเลย
ต้องสั่งต้องสั่ง
ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อเรื่องซอสกับเรื่องข้าวผัด ก็คือต้องสั่งจริง
อ่า ใช่ถ้าเป็นเกาหลีเกาหลีนี่รู้อยู่แล้วนี่และอันนี้นี่วิธีกินแบบเกาหลีมา
ๆไหน
แนะนำ นี่ เป็นข้าวปั้นเป็นข้าวปั้นนะฮะแอคเคยเห็นในซีรีส์ใช่ไหม
อ่าใช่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  ใช่ใช่ใช่
นี่เขาจะกินกันอย่างนี้ โอ้คอซีรีส์ต้องดูต้องดู อืม
อยากกินเครื่องเคียง
มันต้องเข้ากันอะไรอย่างเงี้ยน้ำซุปเนี่ย เข้ากันกับทุกอย่าง เอาไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นจิ้มกันได้หมดบอกเลย
อืม แต่อันเนี้ยจะบอกว่าน้ำซุปอันเนี้ยอร่อยถ้าสมมติใครไม่กินเผ็ดอ่ะลองอันนี้ดีกว่าอันเนี้ยมันจะมีความแบบว่าเผ็ดนิดนึงอ่ะพอกินไปเรื่อยมันจะรู้สึกเผ็ดนิดนึง
อ่าใช่ใช่ สังเกตไหมแบบว่าที่เนี่ยไม่มีน้ำจิ้ม
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าการกินแบบเกาหลีเนี่ย เขาก็แบบว่ากินคำหนึ่งซดคำหนึ่งกินคำหนึ่ง
ใช่ แล้วคือน้ำซุปอะไรแบบเนี้ยเครื่องเคียงเขาจะมีรสจัดอยู่แล้ว
ใช่ใช่อืม
เราไปกินกันเลยไหม
มาไงขอตัวไปกินก่อนแล้วกันโอเคครับลุย
โอเคลุย
A few moments later.
ก็ เริ่มอิ่มกันแล้วจากที่กินกินมาเนี่ย
เออนี่พี่ปุ่นแค่เริ่มเหรอ
โอ้ย
ไม่เริ่มแล้วฟุกอิ่มมานานละ
อีกได้อีกชุดยังไหวนะพี่อ่ะจริงโอ้โห
โอเค อ่านไปแล้วนะ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น อ่า
มา
เนี่ยวันเนี้ยฟุกชอบจานไหน
ถ้าชอบส่วนตัวสายข้าวข้าวผัด ชอบข้าวผัดไอ้สามสีสามหน้า
อืม Red Sun ใช่ไหม
ใช่
สำหรับพี่นี่ต้องนี่เลยไก่ทอดเท่านั้น
ก็คืออยู่ตรงหน้าพี่ปุ่นเนี่ยหมดเลยสั่งมาทุกอย่าง
นี่ สั่งมาทุกอย่างอย่างละหนึ่งโอ้โหบอกเลยว่า แน่นๆเนื้อไก่แน่นๆอิ่มอืม
ใช่ แล้วคือไก่เขาอ่ะคือมาเยอะมากเพราะว่าจานหนึ่งเนี่ยมาเท่านี้แล้วเขาก็จะมีต๊อกด้วยแล้วก็มีไก่ให้ด้วยสี่ชิ้น
ใช่อืม
คือถ้าใครมาน้อยไม่ได้สายกินจุเนี่ยก็คือเลือกบางรสที่อยากกินจริงๆแล้วกัน
อ่าใช่ใช่แต่ถ้าใครแบบว่ากินแบบมั่นใจตัวเองกินสั่งมาเลยทุกรส
อ่าแบบนี้แหละแบบนี้
แบบที่พี่ทำ เนี่ยเรามาดูราคาวันนี้อ่ะ
โอเคเป็นยังไงบ้าง
แค่แนนตกประมาณ2,100 บาท
อ่าตกประมาณคนละ520
ก็
บาท
คนละ 520นี่รวมน้ำเปล่าแล้วนะแล้วสั่งน้ำเปล่ามาคนละขวด
แค่นี้ ใช่แล้วก็คือเขาไม่มีแวตเนาะมีแต่เป็น service charge อย่างเดียว
อ่าใช่ใช่ service charge 10%
ใช่
โอเค
มา
วันนี้ก็อิ่มอร่อยกัน
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มมาก
สุดยอดยังไงก็ฝากติดตามรายการแชมป์อยากอวดด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดทุกอย่างเลย
ใช่
ยังไงมีอะไรติชมคอมเมนต์มาได้นะครับ
ถูกต้องคอมเมนต์คุยกันไว้ได้เลยนะครับด้านล่างได้เลย
เรา เราอ่านทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณครับ